เดี๋ยวนะลืมซิงค์
อ๋อ
คลิปถ่ายสองคน รอบที่หนึ่งจ้ะ
เป็นเด็กน้อย
เย่
ไม่ไม่พอใจในเสียงปรบมือของเราเหรอ
ก็อยากตบอ่ะทำไม
<laughs> ตบตบมือเหรอ
ตบมึง
สรุปซิงเพื่อ
เอาละโอเค
เพื่อมาต่อยกัน
โอเคครับผมนะเริ่มเลยนะ
อ่าฮะ
คุณไปอยู่นอกเฟรมกัน
โอเค
อืม อืม เฮ้ย ว้ายแพ้อีกแล้ว โอ้ยเบื่อจังเพื่อนในทีมกาด เออเอาไม่เข้าเฟรมอีกไม่เข้าเฟรมอีก
คำถามคือให้เข้าตรงไหนก่อนเนี่ยดู
แล้วก็เข้าตรงนี้ไง
อย่างเงี้ยนะ
ก็เข้าเดี๋ยวเออก็เข้ามาเลยดิ เอา
<laughs>
เอาแล้วคุณจะตัดยังไงล่ะทีนี้
นึกว่าเอาเอาเอาใหม่เอาใหม่
ยังยังไม่เข้าเฟรมอีกเข้ามาเร็ว
<laughs> เอาเล่นใหม่ดีจะได้ทำทีเดียว
ไว้อย่างนี้เลยเร็วเข้ามาเลย
<laughs>
เร็วสุดๆอะไร นู่นนะ เร็วสุดๆเป็นไงฮะ
เป็นเด็กชายเข้มคุณต้องตัวเตี้ยกว่าผมดิ
เอา
คุณต้องย่อลง
ผมโตไวไม่ได้เหรอ เอาเอาเอาเตี้ยด้วยกันได้ปะ
<laughs> โอเค
ยังไงผมต้องเตี้ยประมาณนี้ไหม
อ่ะลุกขึ้นมาใหม่
แบบในการ์ตูนอะในในในจำได้ไหมในการ์ตูนอะโคนันปหนึ่งปสองแม่งสูงเท่าหัวเข่าเอง
นี่นี่ขึ้นมาอีกนิดโอเคอ่ะให้เห็นมือถือ
อ่ะ โอ้ยเมื่อยนะ
เมื่อยเลยเอออ่ะย่อไว้
ท่าเนี้ย อ่ะโอเคโอเคได้ได้ครับเอาเริ่มใหม่เริ่มใหม่
โอเค
เฮ้ย โอ้ย โอ้แพ้อีกแล้วเพื่อนร่วมทีมมันกากเนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้ย
น้องเข้ม
ครับ
ไม่มีอะไรเล่นในวันเสาร์อาทิตย์หรอ
กล้องอยู่นู่นครับกล้องอยู่นู่น
เออแล้วยังไม่เข้า
เข้าเข้าเข้าเฟรมนิดนึงครับเข้าเฟรมนิดนึง
ยังไม่เข้าเลยงั้นเริ่มใหม่
ครับผมไม่ไม่เริ่มใหม่อะไรครับ
ไม่มันไม่เสียงมันไม่มา
สองทุ่มแล้ว
ไอ้หน้าไม่มา อ่ะเริ่ม
เออ
โอเคเข้าไป
ครับ
น้องเข้ม
ครับ
คุณจะอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ผมต้องเดินให้หน้าคุณเห็นเข้ากล้องด้วยพอดีว่าเรา low production นะฮะก็เลยมีกล้องตัวเดียวนะฮะ
โอเค
ฮะ
อาจจะให้พูดเลยปะ
แม่งเฮ้ยละครคุณธรรมชิบหายอ่ะ
จริง
อ่ะเริ่มเลยครับเอาเลยครับ
มันดูแลอะ
ฮะน่าจะสามทุ่มมาเสร็จอ่ะเร็วๆครับมาเร็วฮะ
โอเค เอาน้องเข้มไม่รู้จะเล่นอะไรหรอเสาร์อาทิตย์
ครับผมก็ก็แบบว่ามัน เล่นไม่เล่นยากอะเพื่อนมันกากอะครับ
หมายถึงเล่นเกมหรือเล่นอังคลิป
ฮะ โอ้ก็เอาจริงๆนะไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วชีวิตฮะ ฮะไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วแต่เรายังน่าจะทำกันไม่ได้นะค่ำคืนเนี้ย ฮะ จนผมว่าจนคืนเนี้ยก็ไม่ไม่จบ
ขอขอ โอเคขอเริ่มใหม่ตรงนี้นะเราเรา
เริ่มใหม่เหรอ
block scene ไว้ตรงนี้เลยนะ
block scene ด้วย
หมายถึงว่าผมจะได้ไม่ต้องเดินไปที่อื่นเดี๋ยวผมเดินเข้าเดินออก
อ๋อฉลาดมากครับอ่าได้ได้ได้ผมจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน
อ่าได้เอาน้องเข้มน้องเข้มต้องตัวเตี้ยดิ
โอเค โอ้ยแล้วจะบล็อกยังไงผมต้องเตี้ยเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็เตี้ยฮะ
เอา
ฮะ
เดี๋ยวเก้าอี้มา ไม่ได้หรอกหนักเกิน
เอาเป็นว่าผมออกออกจากเฟรมไปเลยดีกว่า ฮะง่ายกว่า
เอางี้เดี๋ยวผมบอกแค่ว่าอย่างงี้ไหมแบบ เสาร์อาทิตย์นี้เรามีกิจกรรมศิลปะและผจญภัยมาเล่นด้วยกันไหมแล้วผมก็หันไปคุยต่อ
ดีครับแล้วผมจะได้ตัดเป็น close up คุณเข้ามา
เออเออได้โอ่เคอะ
เย โอเคครับ
ให้ผมเดินให้ผมเดินเข้าไปใหม่
คัด สัตว์คัด
อ๋อ กิจกรรมสนุกๆที่จะให้เด็กๆได้กล้าเล่นกับเพื่อนๆได้ฝึกทักษะเข้าสังคมด้วยนะคะศิลปะและผจญภัยจะชวนน้องๆมานี่เลยผจญภัยกับธีมชื่อ ผีเสื้อน้อยและโกโก้ที่หายไป ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ เด็กๆจะได้สำรวจพื้นที่ของผีเสื้อและแมลง ร่วมกับการทำภารกิจกับเพื่อนๆนะคะ แล้วเขาก็จะได้สร้างสรรค์งานหรือศิลปะบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเขาเองด้วยค่ะ โอ้โห ทั้งสนุกสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ได้สำรวจร่วมกันกับเพื่อนๆ เพิ่มทักษะการเข้าสังคม สนุกแบบไม่ต้องมีหน้าจออยู่ใกล้ตัวก็ได้ ที่ สิบหก มีนาคมนี้นะคะ จำนวนจำกัด ดังนั้นรีบลงทะเบียนมาด้วยกันกับศิลปะและผจญภัยค่ะ